สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องไปไปไปช่างภูเมียสชีหาปลูกต้นไม้เล้วพี่น้องเลยเอาต้นไม้ไปปลูกก่อนพี่น้องมีหัวแล้วต้นละดมใหญ่ต้นมะนาวมะนาวเัาปลูกใส่กระถางนี่ออกหมักดีเลยเขาบอกคอยปลูกใส่กระถางยื่นไม่เข่า ดุกบดุกคูบเช็คกันได้นิดนึ่เลยได้ลงแนงนาวลงก่อนป่ไปไปนนวหมักม่และกจานแนไม้พี่น้องแไม้พี่น้องไม่แตกแล้วแตกแล้วไปจินซุงไปเลยเหมนี้เขาเจาะเห็ดปองนลยหน่อยอันทักเข่าทั้งอัน เพือดเท่าเอง้อพี่น้องเออพราะว่าเขาบ่อยากให้ววคนอื่นไข่หัวเขาออกออกเข้ากอนนะเจอเจาะปองน่อยอยู่นี่เพื่อดเลย <_ c oughs> นี่เฮาก็สิีเจาะปองอยู่นี่พี่นอ <_ c oughs> ้องเจาะปองน้หน่อยเอาเพราะว่าอ่า่านคนเปิดเขาสวนเทาเปิดออกเปิดเขาอยู่นี่หนีไข่แน่เออไปกล้องมาหันก่อนเลย <_ c oughs> แล้วเจ้าก็ทําการขุดขุมปลูก มื่ออื่นก่อนยังสิไปหาซื้อหัวชิงไข่มาซื้อจก 10, ักสิบพันไงข้าวปัตรงวางสูงๆไว้ครัหัวชิงไข่ว่าพวกใครจะปลูกละหลนี่เลยเพราะว่าเขายัางบริโภคง่ายดอกปลูกอันนี้ไว้ก่อนพี่น้องแล้วก็สีคุดสีขยายหัวขาพี่น้องหัวขาไล่หลายสีขยายหัวขาอยู่มองอุนปลูกไว้อยู่หันเอาลงมาปลูกอยู่ที่นึ่อืม ต้น,นมี่ลำไยหอกนาวนำ้ำไม้ชองตนเท่านี้ละอะไรคุดบางหันลหรเฮ้ยเพื่อมันขยายกออย่าไปยับใกล้ลไล่แม่ห่างออกจากหัวประมาณเมตรหาสิบฮะซาลา,าเจ้าก็ยู่เดินพี่แล้วพไปเห็ดไปยังอยู่มุมนั่น อันน <The> no <welche> ี้เชิญหน่อไม้อยังเคยกระนาวนหน่อไม้จิงซุ่งจะคือคือคือกันกันน่อไม้อย่างนี้คันของกับเจ้าอันเดอร์พี่น้องนี่เจ้านหน่อไม้หน่อใหญ่ใหญ่แมนมากเลยจะคุดคุมไว้ดอกคือปลูกเองคุดกุ้งก้วงในได้เผื่อใช้พุ่นมัน อไม่เะเบ้าน่ไปเ้านแล้วเลยแบบนี้ทำให้ทำการปลูกด้ทีียตะอ้นมื่เป็นยังได้ใส่แมทดด่น้อง เ็หยดปอเดียวเ,เ,เลยนะสองอันอารวมกันเนาะ พีห่หนึ่งวะผูกพี่หน้อยเพิ่นลูกเองด้วพี่น่องเ้อเพิ่นว่าคนต่ำลูกเนี่ยกระดกเนาะคนเตี้ยเลยพี่น้อยคนเตี้ยเนี่ยกระดกเอ้าแล้วแต่คน,ตนเตี้ตลยลูกมะนาวดกได้ จนหยัดอ hmm. ืมล uh, ุงแล้วกระดึงออกเล้ยโอ้ยสิบใหญ่อยู่บนนี้โอ้ยใหญ่เลยเนาะคอยอยากให้เจ้าเห็นเจ้าจะเห็นเจ้าเบิ้งได้คลิปนะครับคอยปูหมังตาดูเล็ด มกนาวพี่น้องเหมเท่าเมฆโอ้ยโอเคเนาะดิบ่แม่นบ่เป็นสหน่วยเลยสิโอ้ไวลิพี่น้องนี่โอ้ยสีหน่วยแล้วดด้นี่ đấy ผูมงมงอันมันเป็นคันคันหม่องมันสูงแน่นะพี่น้องสีเอาต้ลนลำไยลง Ba bay gần tân kabook tỏa đẹp yonder. không bay anh tân lắm yang. Lưu, lưu. À <laughs> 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 ไม่เขาปะไปเลยจีเลยบม่ได้ออกดิเผื่อบุให้ยมนะันโกมันลมเนาะเป็นบนนะ่เฮยจ้าเด้บินนี่ไม่บอกกับบั้อาพี่น้องเลยจ้าที่บอกจ้าแน่วันเดิอเนาะแน่วันเนาะอืม ปลูกพอได้กินหมากพี่น้องเอ้ยดีกว่าปะดินยงนี่หมักลาใหญ่ตนไดเป็นไวเว่าแล้คนเป็นไป่เพราะบแมนได้ต้นบูแมนตอนใช้เอ๊ะแต่งกิ่งบูดิตอนเพราะจากไม้มันเลยจากไม้ช้างตอนเอาตอนบ่าอืมไมันบูดิได้กิดง่ายได้แต่้ต้นบูใหญ่ขัดตอนเอาสิบูมีหักแก้วโอเพิ่นตัดอยู่เฉพากหักแก้วพี่น้อง ผนคุดธคแนกคุดธคนปู๋ห่างออกจากหัวกับแมดกลัวๆอยู่ด้วยพี่น้องเด้อเพื่อหักเพื่อยังมันฮะออกโลดนะเพื่อหักมันเด้เพื่อมันใหญ่อนเราขดไฟผักหนาไฟได้ก่อกำแพงมันหักมันเบียดกำแพงแตกไรจนมอกมี่พี่น้องอ๋อ แปงมุนกล้องัใบพูดตาลายน้ำอ้อนแล้วขอถกขอไปพี่น้องเผื่อเอาคำมาจักเลย,ยเอาได้คุ้มซับปะจักนี่ซื้อได้คุ้มซับเผ่อกันหน้าพรอนหอมอ้อมเพื่อนเลยทั้งกระหน้าทั้งตาอ้อนแล้วสิพ่อนหอมเพื่อน ต่อไปเป็นต้นมังมี่นะพี่นออ้องเด้อนอนพาย <c oughs> มิเตะหดน้ำน้อเฮ้ยแบบเนาะจ้าจะแช่น้ำหดพี่น้องเลยใครเนี่ยหวดวะนี่ มาตัวนี้ห้าวดีดีพี่น้องมากันนะมานี่ยพอแล้วพอแล้วมมูอื่นเศร้าจังพดอีกตัว,วนี้บอเป็นคู่เลยมัน,นก็ไล่ถึงเนาะฮันกะจะขุดตื่นพดเานาะ สี่คุ้มพี่น้องเลยก้อนอะไงเอามุมเดียวยืนนี่เพื่อนนะก้อนหนึ่งยืนนี่ก้อนหนึ่งบัลล่าจงขยายออกอีกขันสีซื้อมาใส่อีกอะเบิ่งซะก่อนปลูกลายกับสีหกนะพี่น้องปลูกพอได้ชับได้ฮักแนงต่นปากนาวต้นเดียว ต้นมังนาาเด้อขอจะไปหาสื่อมาอีกจากสองต้นก่อนมันเี้เลย้นแีาดรเนี้ฮากลาไปก่อนเด้อจ้าขอบคุณเบ่์ดสุขุสุขคนขัมาหลับชมช่องลุงกะพาสาวซีโนเด้อบ๊ายบาย